สวัสดีครับนี่เกม Stardew Valley นะครับ โอเค นี่ก็เช้าวันใหม่นะครับ มารดน้ำต้นไม้กัน มาติดตามฟาร์มกากาของผมกันต่อนะครับ โอเค รดน้ำรดน้ำ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ซื้อไก่มาตัวนะครับ แม่ง ซื้อทีจนเลยสัตว์เอ้ย จนกันเลยทีเดียว อ้อ ได้ไข่แล้ว เอามา เอาไปขายนะครับ เย่ เอาไปขายกัน โอเค ขาย ขาย เย่ แล้วกูจะไปทำอะไรต่อเดี๋ยววะเนี่ย อ้าว รดน้ำให้หมานะครับ ไป เย่ ไป หาคนดีกว่านะครับ ไปไป อ๋อ มีอะไรวะเนี่ย มีเบอร์รี่ สไปเบอร์รี่นะครับ 2 โมงแล้ว เย่ ไอ้ร้านสลัดนี่มันก็เปิดเที่ยงนี่เหี้ย เปิดเหี้ยอะไรเที่ยงวะไอ้สัตว์ ตกปลาเล่นไปก่อน มาแล้ว โอ้โห โจจ้าอีกแล้ว ใครไม่ชอบทิ้งเอาไว้ว่าไอ้เหี้ย ตกปลาหน้าบ้านเพนนีเลยเป็นไง เร็วเร็วเร็ว อ้าว เพนนีออกมาแล้ว เฮ้ย มาแล้วตกปลาโชว์เพนนีสิ ไอ้เหี้ย รู้สึกว่ามันจะตกยากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย มาแล้ว เย่ ได้แล้ว ดูซิ กูให้อะไรเพนนี โอเค ให้เรียบร้อยครับ เพนนีมันจะไปไหน ห้องสมุดใช่ไหม อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่ง อะไรไม้มาเตอร์อะไรเนี่ย ให้ อะไรวะเนี่ย หยุดงานเหี้ยอะไร กรรม อะไรเนี่ย ฟังบ่รู้เรื่อง <laughs> ร้านเปิดแล้วใช่ไหม นะ มีอะไรมั่ง ช็อป Copper ตอนนี้ผมยังไม่ต้องการนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อัปเกรดเหรอ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เรื่องอัปเกรดนี่ คือผมยากจนนะครับ <laughs> ช่วงนี้ แม่งตังค์ไม่มีเลย มี900กว่าบาทเนี่ย เอ้า ไอ วินเซนต์นะครับ วินเซนต์ไอ้เหี้ย โอ้ไม่ แม่อีกแล้ว มึงก็แม่ตลอด ไอ้สัตว์ โอ้ ชีวิตมึง จะอยู่ห่างแม่ได้มั่งไหมเนี่ย อ้าว ใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้แจ๊ดเลยวะ โอเคนะ คุยดิ คุยดิ I don't know อยู่กูไม่รู้จักมึง don't know พ่อไอ้เหี้ย กูมาคุยกับมึงทุกวัน ไอ้เด็กดอกเอ้ย ไอ้ฟาด เดี๋ยวปลาฟาดหัวชิบสัตว์ เลวิท เลวิท สวัสดีครับ เลวิท อ๋อ อะไรเนี่ย หืม เออว่ะ วันนี้มันเกิดใครเปล่าวะ เดี๋ยวกูเอา <laughs> โจจ้า กระป๋องโจจ้าที่ตก ได้ในน้ำมาให้ <laughs> อ๋อไม่ใช่พรุ่งนี้ อ้าว อเล็ก วันเกิดอเล็กนะพรุ่งนี้ ผมพลาดวันเกิดไปหลายคนเลยตอนนี้ <laughs> แม่งโคตรอนาถเลยฟาด โอเคไปดันดีกว่าครับ พรุ่งนี้วันเกิดอเล็กนะครับ อร่อยหัวเค้ก ไอ้นี่ผมก็ยัง ไม่ได้ เอาของมาวางไงเนี่ย ยังไม่ได้เล่นจริงจังนะครับ โอเค ผมเล่นแบบเรื่อยเปื่อยนะ ไม่มีอะไรทำ โอเคครับ เกมนี้ครับ ซื้อแท้นะครับ เฮ้ย ยาลาลาในกานะ <laughs> ไอ้เหี้ยลีนัสเป็นอะไร <laughs> อาเบะไอ้เหี้ยพีทโดนเดททอยไมเต้นอย่าทำลายเต้นกูไอ้เหี้ยใครจะทำลายเต้นมึงวะไอ้เหี้ยอาเบะไอ้สัส ไอ้เก๋ไอ้เหี้ย ลีนัสเป็นเกย์นะครับไอ้ <laughs> สัสฮาไว้ เกย์แดกเหรอเนี่ย อะไรให้เป็นบีฟอร์ <laughs> ทับหน้าดิไอ้เหี้ยโคตรเกย์เลยไอ้สัสเอ้ยยาลาเนก้าไอ้เหี้ย แม่ง ยาลาไนก้าอาศัยอยู่ที่นี่เลยนะครับโอเค แม่งตามมาเย็นเกมนี้เลยไอ้เหี้ย ไปลงชั้น 45 นะครับ มาถึงกูเจอตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ fuck อย่าทำร้ายกูเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่ง ไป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  นี่แน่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  ตี ของเต็มชิบละบรรลัยแล้ว เรื่องของมึง ผมต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มนะครับตอนนี้ เฮ้ย อย่ายุ่งกับกู แม่ง ตี ตีออกมา อ้าว ไม่ต้องตีแล้ว บันไดอยู่นี่ บันไดอยู่นี่ โอเคครับ เฮ้ย เฮีย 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 แบทแมน ไอ้สัตว์ แบทแมน แบทแมน โอ้ no แบทแมน อย่ามายุ่งกับกู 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 ไป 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 ไปตายซะ ของเต็มอีก เอาไอ้นี่ไปก็ได้ ไอรอนออ เก็บไอ้เฮียนี่มา อ้าว เจอแล้ว ชั้นที่ 47 แล้ว อย่าพึ่ง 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 47 48 หาต่อไปนะครับ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย นี่มันคือจังได อุ้ย ยึดเค ไอ้ฟาด เก็บมาก่อนไม่รู้อะไรนะครับ มันต้องใช้แน่ในอนาคตนะครับ ผมว่า โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย มึงก็เยอะไป เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้วตัวเอง โอ้ย ไอสัตว์แม่ง เฮียแบทแมน ไอเฮียแบทแมน บอย ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอเด็กดอก ไอเด็กดอก เอ้ย อย่ามายุ่งกับกู เออ โอ้โห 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 เฮียอะไรเนี่ย เยอะเกิน ไอสัตว์เอ้ย ไป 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 ไปให้หมด โอ้ แบทแมนอีก แบทแมน โอ้ย เหี้ยเยอะสัตว์อะ แม่ง เย็ดแม่ง กูจะตาย ไอสัตว์เอ้ย ไอเหี้ยนี่ก็อะไรของมึงเนี่ย โอ้ย ลก ลก ไอเหี้ย เอาติดอีก เอา ไป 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 ไปซะ รำคาญไอ้เหี้ย กูจะตายด้วยไอ้เหี้ย ไม่ใช่อะไร อ้าว เจอบันไดพอดี โอ้ รู้เรื่องเลย เฮ้ย แล้วนี่อะไรวะเนี่ย เนี่ยไอ้สีฟ้าเนี่ยไอ้เหี้ยแดกโจจ้าไอ้นี่ก่อน โจจ้าโคล่าเย็ดเค ได้แล้วอุ้ยกูลงก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวตายเฮ้ย อะไรอะมีอะไรอยู่ในนี้ รองเท้านะครับโอ้ยได้บูทด้วย เย็ดแม่งกูเอาอะไรทิ้งดีวะเนี่ย เอาไอ้เหี้ยนี้ทิ้งดีกว่าไอ้สัตว์เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ เออรู้เรื่องเย่ได้รองเท้าใหม่ เย่เย็ดเคได้รองเท้าใหม่แล้วกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านเลยอย่างเงี้ยกลับบ้านเลย กลับบ้านเรา ไอ้เกย์อยู่ไหน <laughs> ไอ้เกย์อยู่แถวนี้นะครับ เกย์อยู่ไหนวะนี่ไงเยอะละละนี่ก็ <laughs> เปิดไฟให้อะ แหมห้องมันก็นอนอยู่แค่นี้นะส่งก็เป็นลีนัสจริงๆแม่งวันๆไม่ค่อยจะยุ่งใคร ลีนัสกูกะจะให้มึงเอาอะไรดีเนี่ย ก็กูไม่ให้หรอก มันชอบพวก วายอย่างงี้นะไอ้ลีนัสเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรชอบแดกวายฮะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ นี่ไง เจออันหนึ่งอะ spicy berry spicy พ่องมันชื่ออะไรนะ spice berry ไม่ใช่เหรอ เออ เย็ดเคน้องหมา ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู น้องไก่ เป็นไง อ้อซุปเปอร์แจ็คลูกไฟ รู้เรื่องเลย อะไรเนี่ย To the bottom อะไรไม่รู้ quest นี่แม่งไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเลย <laughs> ไอสัตว์ เอาของขายก่อนครับ เอ้ยไอ้เหี้ยนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รองเท้าขายไม่ได้อีก เวนเอ้ย เปิดออกมาเก็บรองเท้าก่อน ไข่เอาไว้ด้วยไอ้เหี้ยนี่เก็บไว้ก่อน แม่งเอ้ย ชีวิต นี่ก็6 โมงเย็นละ กูก็จะไปไหนของกูไม่รู้เนี่ย อ้าวใครไอ้หัวเขียวๆนี่ใครวะ สวัสดีครับอ๋อ วันนี้รู้สึกยอดเยี่ยมมากเลยนะ อะไรเนี่ย อะไรวะ like to help อะไร I like to help กูชอบช่วยอะไรเนี่ย อ๋อ ชอบช่วยชาวสวนเหรอ เธอแข็งแกร่งมาก เธอนี่ใครวะ มันคือใคร อะไรเนี่ย come back when อะไรนะ PR เข้ามาในร้าน เข้ามาขายของในร้าน นี่ใช่แล้ว PR ไปไหนเนี่ย ใส่จะไปชักว่าวนะครับ นี่บ้านไอ้อเล็ก อร่อยโฮเค้ก สวัสดีครับ อ้าว คุณยาย ไอ้ลุงเฮีย มึง ไอ้ farmer ใช่ไหมฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห เป็นการต่อปลั๊กได้กวนส้นตีนมาก อ้าว อเล็ก อร่อยโฮเค้ก มาแล้ว มึงต้องการอะไร มึงทางนี้ต่อยกูไหมไอ้สัตว์ อะไรเนี่ย อิมเวอร์เดนไรนาว อาจารย์ ไปดีกว่า เพนนีนอนหรือยัง นี่ก็ทุ่ม โอ้ ยังไม่กลับบ้านเลยเพนนี มึงไปไหนของมึงเนี่ยเพนนี น้องเพนนีจ๋า เอาไอ้เหี้ยนี่ ไอ้นี่นี่ว่ะ อะไรเนี่ย แบบ อากาศไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวไปนอนกันดีกว่าครับ ไปนอนดีกว่า เฮ้ย บ้านนี้เข้าได้ปะ รีบเข้าเร็วไอ้เหี้ย เดี๋ยว2 ทุ่มละ สวัสดีครับ เฮนรี่ อะ กูอยากรู้ว่า อเล็กทำอะไรอยู่วันนี้ ชักว่าวมั้ง ไอ้ฟาด มึงก็ไปดูเองดิ ไอ้เหี้ยชอบมันก็ไปชอบไปดูมันไอ้เด็กดอก กูไม่อยากยุ่งกับมึง รู้เรื่องครับ กูจะเอาไม้หน้าสามฟาดมึง ไอ้สัตว์ ปล่อยดีกว่า มึงก็อ่านแฟชั่นของมึงไปนะครับ อะไรอะไรก็อเล็ก โหว่าหลับหมดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งหมูเหี้ยนี่แม่งเถื่อนจัด โอ้ย ตังก็น้อยน้อย แถวนี้ก็ลกลกไอ้เหี้ย เก็บหินซะหน่อย <coughs> เอาอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่มีตังค์อัปเกรดเว้ย อัปเกรดขวาน ต่อไม้เพียบเลยบ้านกู บ้านผมก็มีอยู่แค่นี้ แม่งน่าสงสาร อยู่กับหมาตัวเดียวเนี่ย วันที่2แข่งซัมเมอร์นะครับ อยากเข้าฤดูหนาวแย่แล้วอะ แต่ฤดูหนาวนี่มันจะแต่งงานไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร แต่อย่าพูดถึงแต่งงานเลยสัตว์ เอาไล่กูให้นั่น โอ้โหเหี้ย พายุเข้าไอ้ฟาด เหี้ยอะไรเนี่ย พายุเข้าอีก โวยเอ้ย ได้เงินมา1,200ขายไฟเบอร์ทิ้งไปก่อนไอ้เหี้ย ยังไม่ต้องใช้ไอ้สัตว์ ยังไม่ต้องใช้ ไปต่อครับ คือความเวิ้งว้าง เก็บดอกอันนี้ก่อน เก็บดอกมาเย่7 โมงเช้าแล้ว อ้าว วันนี้มันเกิดอเล็กนี่มา โอเคครับ ได้ดอกไม้มาพอดี ไม่มีอะไรจะให้นะอเล็ก เอานี่ไป <laughs> เอาดอกไม้กากาไปก่อนแล้วกัน แม่โชคดีเนี่ย อเล็กมันตื่นเช้า เดี๋ยวก็ตื่นแล้วมั้งเนี่ย มึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยไอ้สัตว์ อเล็ก ถ้าไม่ออกมากูจะเอาบาซูก้าอัดบ้านมึงไอ้เหี้ย Come on man ออกมาเร็วไอ้เหี้ยฟ้าผ่าแล้วไอ้สัตว์ หล่อนแดกแล้วเนี่ย ตกปลาลองกันนะ ไปเลย รอครับรอ 2 โมงเช้าแล้วไอ้เหี้ย Come on man ฝนตก ฝนตกนี่ไม่มีใครออกมาเลยเหรอวะเนี่ย ไม่กูออกมาคนเดียว กูขยันคนเดียวครับ เฮ้ย มาแล้ว โคย ได้ขยะไอ้เหี้ย Come on man อเล็ก เอาเข้าได้แล้วนี่ว่า ไอ้เหี้ยมึงมาวันนี้ อ๋อ ฝนตกเลยไม่ออกมาสินะ โอเค เฮ้ย มึงจำวันเกิดกูได้เหรอเนี่ย แม่ง ขอบคุณมาก รู้เรื่องครับเพื่อน อะไรเนี่ย กินเหี้ยอะไรมึง ไอ้เนี่ย แม่งมึงอยากกินเบอร์เกอร์เหรอไอ้สัตว์ฮะ ระวังนะ อะไรเนี่ย อะไรร้อนเหรอ ระวังความร้อนนะครับ ช่วงนี้มันหน้าร้อนไง อาทิตย์นี้แม่งไม่เห็นแตกต่างจากอาทิตย์อื่นเลย ครับ เพนนีเป็นไงบ้าง What the fuck เพนนีไปไหนแล้วเนี่ย คุยกับแพมกัน โอ้โห แพมนี่แม่ง <laughs> กลายเป็นสาวเลยนะมึง เรื่องของมึงกูไปละ กลายเป็นสาวเซ็กซี่ไปใน ชั่วพริบตานะครับ แค่ไม่กี่คลิก เราก็เปลี่ยนแพมให้กลายเป็นสาวได้เลย จากคุณป้าขี้โมโหนะครับ แล้วไอ้นั่นไปไหนวะเนี่ย เพนนี่ น้องเพนนี่ น้องเพนนี่อยู่ที่ไหน น้องเพนนีจ๋า ไอศครีมไม่มีใครขาย อ้าว เพนนีมาหลบฝนอยู่ห้องสมุดนี่เอง มารอสอนพิเศษแล้วฮะ อะไรเนี่ย ต้องมาคุยกับมันทุกวันนะครับ จะได้เพิ่มคะแนนของหัวใจได้นะครับ เย็ดเค แต่ว่าเราก็ไป ดันต่อดีกว่านะครับ ไปดอนก่อน ฟาร์มผมจะกากนะ แต่ผมก็ไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบาก ไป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  โอ้ยเหี้ยฝนตกไอ้สัตว์น่าเบื่อ เอาใครเนี่ย เซบาสเตียนเหรอ เหี้ยแม่งเหมือนเกย์เลยสัตว์ อะไรเนี่ย มึงจะเอาเห็ดไปทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะ เดี๋ยวฟันแม่งไงเดี๋ยวเถอะ นี่มึงดูด้วย มึงดูด้วย กูถืออะไรไอ้สัตว์ฮะ ร้านนี้เปิดยัง ร้านของโรบินเปล่า เออใช่โรบิน โรบินให้สิ้นเทเลเมโออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ ชอบวิวเหรอ ชอบภูเขาอะไรงี้ เอาคุณครับมาจดอะไรตรงนี้ โอ้ อ๋อ sorry นะ ขอโทษนะ กูต้อง หาไฟล์อะไรเนี่ย หาข้อมูลนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งมายุ่ง มันต้องการอะไรเปล่า อ๋อจ้ะ ไปดีกว่า อ้าว นี่ห้องใครเนี่ย <laughs> เชี่ย ผิดทางแล้ว ผิดทางแล้ว ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไออาเบะตื่นยังไอ้เหี้ย อย่าลาไนกา อย่าลาไนกานะครับ ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง โอ้โห ไฟเหี้ยแม่งโดนฝนไม่เป็นไรวะ โอ้ย ไอ้เหี้ย น่ากลัวจัด ไอ้สัตว์ อะไรเนี่ย อ้อ อะไรเนี่ย เป็นฝนที่ <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้ทำนี่มา ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย นี่มันเป็นอะไรนะ ฝนชื้นนะครับ แม่ง อยากจะทำความสะอาดเหลือเกิน ครับ แม่งหลอนแดก ไอ้เหี้ย อาเบะ ไอ้สัตว์ อาเบะ อาเบะ ไอ้เหี้ย อยู่ในเต็นท์คนเดียวแม่งหลอน ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อย่าเข้ามา ไปดีกว่า เปิดไฟให้ด้วย หลอนเลยครับ หลอนเลย เจอยาลาไนก้าเข้าไป โอเค ชั้น50ไปชั้น51แล้ว โอ้ย เชี่ย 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 อะไรวะ What the fuck is this ไป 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 อย่ามายุ่งกับกู ไป ไปเลย ไอ้เหี้ยผีเหี้ยอะไรร้องเหมือนค้างคาวเลย ไอ้สัตว์ฮะ ไป ตายยากเลย ตายยาก ตายเย็นเลย โอ้โห อุ้ย อุ้ย ค้างคาวก็มา ไอ้สัตว์ อุ้ย บันไลแล้ว บันไลแล้ว ไอ้เหี้ย อย่าออกไป อย่ามายุ่งกับกู โห หลอนแดกแล้ว ยิงลึกยิงโหดนะ นี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่ อย่าเข้ามา ขอร้อง นี่ นี่แน่ ไอ้สัตว์ นี่ นี่ ออกไป ออกไป อย่าเข้ามาในแอเรีย ไอ้เหี้ยมึงตายยากจังวะฮะ ทำหน้าเหมือนอาเบเอกไอ้สัตว์ Come on man come on แต่ต้องอัปเกรดดาบแล้วไอ้เหี้ยดาบแม่งกระรวยชิบหายเลย คนเล่นกากก็งี้นะครับแม่ง นี่ อีไปไปไป อุ้ยเหี้ยลบ ไอ้สัตว์แม่งโดนกูด้วย ไอ้เหี้ยแม่งมึงตายยากจังนี้อ่ะ ฮะ อ้าว ไอ้เหี้ยวาร์ป วาร์ปได้เฉย ว้ามาแล้วก็มาล่อกูอีก ควย เมื่อไหร่มึงจะตายไอ้สัส เหี้ยค้างคาวเข้ามา ไปก่อนไปก่อน กูไม่ว่างไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยผีมันไม่ตายนี่ว่ะไอ้สัตว์โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วหนีก่อน เดี๋ยวถ้ากูหาทาง ไปดันเอ้ยลงดันก่อนไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลย บันไลแล้วบันไลแล้ว ขอเจอทางขอเจอทางซะหน่อยไม่เจออีกไอ้สัตว์เอ้ย อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหแล้วนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้สัตว์ อ๋อแยกล่างด้วยด้วยเออบันไลแล้วมึง ไอ้สัตว์ นี่มีไหม ก็ไม่มีกลับเถอะยังไม่พร้อมนะครับ เย็ดเคแม่งไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยว ขอไปอัปเกรดอะไรสักกัน ให้พร้อมกันกว่านี้ก่อนนะครับ แบบนี้แย่แน่แย่แน่ ไปดีกว่า 4 โมงเย็นแล้วยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เก็บสไปเบอร์รี่มา ทำความสะอาดซะหน่อย เหงามาก โอ้ยฟ้าผ่าอีกไอเวน โดดเดียวเดียวได้ในท้องแล นี่เก็บได้อย่างวะเนี่ยยังเหรอ นี่มันก็โตแล้วนะเนี่ย อุ้ย เสียงผีไอ้เหี้ยพ่อง สัตว์แม่งผีเหี้ย ผีเวน นอนดีกว่าไอ้เหี้ย หลอนเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ได้ หาไก่เลยไก่จ้า เป็นไงบ้างพวกรู้เรื่องนะ โอเค ขอบคุณที่ออกไข่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่หมดยัง หมดแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยวไปเติมฮะ ผมต้องซื้อไอ้โดมใหญ่ๆนะครับ จะได้ ทำฟางได้ เสียงผีกอะ หล่อนไอ้เหี้ย จัดหนักๆเลย ขายของหมดแล้วกูจะขายอะไรอีกล่ะ นอนดีกว่าไอ้เหี้ยทุ่มแล้วไอ้สัตว์วันนี้นอนเร็วครับ นอนเร็ว อ้าวไอ้เหี้ยไม่นอนไม่ได้ โอเค ตกใจหมด นึกว่านอนไม่ได้ เย็ดเค 180 บาท โอเคครับ เดี๋ยวไว้ต่อกัน part หน้า part นี้ก็ ไปก่อนนะครับ ใครมาติดตามฟาร์มพระเก้าต่อไปนะครับ เย่สวัสดีครับ